สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาว ในช่วงทายดวงของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ โดยคลิปนี้นะคะ อาจารย์กบขอมอบให้เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับชาวราศีพฤษภทุกๆท่านเลยนะคะ และก่อนที่เราจะไปฟังคำทำนายกันค่ะ เรามาทำความรู้จักกันกับชาวราศีพฤษภกันสักนิดนึงก่อนนะคะ ราศีพฤษภนั้นถือเป็นราศีกลางธาตุดินค่ะ เป็นภพแห่งกระเป๋าสตางค์ของดวงโลกและก็ดวงเมืองนะคะ มีดาวพระศุกร์ซึ่งหมายถึงเทพแห่งความรักและเงินตราเป็นดาวประจำตัวค่ะ จึงส่งผลให้ชาวราศีพฤษภนั้นมีความโรแมนติกในหัวใจนะคะ ชอบเสียงเพลง ชอบดนตรี ชอบการละเล่น ชอบการแสดง รวมถึงชอบศิลปะทุกแขนงเลยล่ะค่ะ มักจะสะสมเงินตราหรือว่าสะสมทรัพย์ที่เพิ่มมูลค่ากันนะคะ และว่ากันว่าชาวราศีพฤษภนั้นหากได้นั่งนับเงินทุกวัน หรือว่าดูสมุดบัญชีที่มีตัวเลขเพิ่มขึ้นทุกวันนะคะ ก็จะมีความสุขความชื่นใจเป็นอันมากเลยล่ะค่ะ และในขณะเดียวกันนะคะ ชาวราศีพฤษภเนี่ยถือเป็นราศีกลางธาตุดินค่ะ ทำให้มีความเชื่อมั่น มีความเด็ดเดี่ยว มีความมั่นคง ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง ปรับตัวไม่ค่อยเก่งนักนะคะ มีความสุขุมคัมภีรภาพ รักสงบ ซื่อสัตย์ และก็หยิ่งทรนงอีกด้วยค่ะ สำหรับการทายดวงของอาจารย์กบนั้นนะคะ เน้นทายดวงที่ลัคนาราศีเกิดค่ะ และสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิด ก็พออนุโลมให้ใช้ราศีของช่วงวันที่เกิดดูได้เช่นกันนะคะ ทีนี้เรามาดูแนวโน้มกันค่ะว่า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ชาวราศีพฤษภในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ ดาวพระศุกร์ซึ่งถือเป็นดาวประจำตัวของท่านเดินเสริฐค่ะ ในช่วงเดือนมกราคมถึงต้นเดือนมีนาคมนะคะ ซึ่งดาวที่เดินเสริฐนั้นถือว่าเป็นดวงดาวที่เดินเร็วกว่าปกติค่ะ ซึ่งถือเป็นเรื่องที่ดีนะคะ อีกทั้งดาวพระศุกร์นั้นยังเดินดีเป็นจังหวะจากโคนไปเกือบตลอดทั้งปีเลยล่ะค่ะ จึงถือว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ชาวราศีพฤษภนั้นจะคิดจะหยิบจะจับจะทำอะไรนะคะ ถือว่ามีความคล่องตัวสูงค่ะ ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คิดในสิ่งที่หวังและกระทำเป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ เรามาดูกันในเรื่องของการงานบ้างนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ พระราหูซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งการงานของชาวราศีพฤษภนะคะ ยังคงเดินจรทับดวงชะตาค่ะ ซึ่งโบราณอาจารย์ท่านกล่าวเอาไว้ว่า ราหูมาต้องลัก แม้นสูงศักดิ์สุลาลัย จะพรากจากยศไกรลำบากใจไฟเผาผลาญ อีกทั้งพระราหูนั้นเป็นเทพเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลง แล้วก็เป็นเทพเจ้าแห่งการพลิกชีวิตด้วย เนื่องจากพระราหูนั้นเป็นดาวเจ้าเรือนการงานของชาวราศีพฤษภค่ะ ชาวราศีพฤษภจึงมีเกณฑ์การเปลี่ยนงาน มีเกณฑ์การย้ายงาน เปลี่ยนที่เรียน เปลี่ยนที่อยู่อาศัย แล้วก็ชาวราศีพฤษภนั้นอาจจะมีภาระหน้าที่ในเรื่องของกิจกรรมการงานมากขึ้นนะคะ ท่านที่ทำงานประจำก็มีโอกาสได้โชว์ฝีมือ ได้โชว์ผลงานให้ประจักษ์ต่อสายตาของเจ้านาย แล้วก็ผู้คนที่อยู่ในวงการงานมากขึ้นค่ะ ก็มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอีกด้วยนะคะ เนื่องจากตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เป็นต้นไปค่ะ ดาวพฤหัสบดีนั้นเดินจรได้ตำแหน่งปัสสาวะองค์เกณฑ์นะคะ โดยเดินจรได้ตำแหน่งปัสสาวะองค์เกณฑ์ในเรือนการงานของชาวราศีพฤษภค่ะ ซึ่งตำแหน่งนี้ก็ส่งเสริมในเรื่องของกิจกรรมการงานให้กับชาวราศีพฤษภเป็นอันมากเลยล่ะค่ะ ท่านที่ทำธุรกิจการค้านะคะ แม้จะเป็นช่วงที่มีคู่แข่งขันมาก แต่ก็ถือได้ว่าชาวราศีพฤษภนั้นจะหยิบจับทำอะไรเป็นเงินเป็นทองค่ะ พระราหูที่เดินจรทับดวงชะตาของท่าน ถือเป็นเทพเจ้าแห่งสื่อนะคะ แล้วก็เป็นเทพเจ้าแห่งการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอีกด้วย จึงถือให้เอ่อเรียกได้ว่าส่งอิทธิพลให้กับชาวราศีพฤษภนั้น มีเหตุต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในเรื่องของกิจกรรมการงานอยู่มากพอสมควรค่ะ ตั้งแต่การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสินค้าและบริการ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือเปลี่ยนวิธีการในการทำการตลาด หรือว่าช่องทางในการจัดจำหน่าย ซึ่งในโลกยุคปัจจุบันนี้นะคะ ก็มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วเลยล่ะค่ะ หลายปีที่ผ่านมาเราอาจจะเห็นการล่มสลายของธุรกิจหลายๆตัวนะคะ แล้วก็ได้เห็นว่าธุรกิจบางตัวเนี่ยก็พยายามปรับปรุงไปตามกระแสค่ะ เช่นพวกหนังสือพิมพ์หรือว่านิตยสารนะคะ เขาก็มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมาอยู่ในโลกออนไลน์กัน ดังนั้นกระแสออนไลน์ที่กำลังมาแรงในช่วงนี้ หากชาวราศีพฤษภนะคะ ที่ทำธุรกิจการค้า ท่านก็ไม่ควรพลาดที่จะทำตลาดกับโลกออนไลน์ค่ะ หากท่านมีการปรับปรุงกิจกรรมการค้าอยู่อย่างสม่ำเสมอ รับรองได้ค่ะว่าท่านจะสามารถขึ้นแท่นเศรษฐีใหม่ได้อย่างแน่นอนเลยล่ะค่ะ อีกในหนึ่งนะคะ ในตำราจากทีปนีได้กล่าวเอาไว้ว่า ลาหูประทับลักษณ์ระมัดมักอลิลอน อย่าพลั้งเล่คนวอน กิจลับทุระพาน จองคุณจะคืนโทษ ทุรโยธประหนึ่งพาน บินบอกทุรัสถาน ก็ประทุษทะเบียนบี ในบทกลอนก็หมายถึงชาวราศีพฤษภต้องมีความระมัดระวังรอบคอบค่ะ อย่าใช้ชีวิตด้วยความประมาทนะคะ ให้ระวังศัตรู อย่าหลงเชื่อคำคนลวง อย่าทำธุรกิจที่ไม่ดี หรือว่าอย่าทำอะไรที่มันล่อแหลมกับการผิดกฎหมายนะคะ ก็ถือว่าเป็นช่วงทำคุณบูชาโทษ มีโอกาสถูกหลอกใช้ ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของบทบาทในการทำงาน อาจทำให้เกิดการเดือดเนื้อร้อนใจนะคะ แล้วก็สำหรับบางท่านอาจจะต้องระวังในเรื่องของคดีความ บางท่านอาจจะต้องระวังในเรื่องของชื่อเสียงเกียรติยศของตนเองให้ดีค่ะ และสำหรับชาวราศีพฤษภที่มีดาวตั้งรับที่เป็นมิตรกับพระราหูในพื้นชะตากำเนิดนะคะ หรือพระราหูนั้นเดินจรมาเป็นเดชเป็นสีหรือว่าเป็นมนตรีตามหลักมหาทักษาค่ะ ท่านก็จะได้รับโอกาสและได้รับโชคลาภจากพระราหูอย่างเต็มที่เลยล่ะค่ะ ทั้งในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน และในเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง ท่านที่ต้องการสอบชิงทุน หรือว่าทำผลงาน หรือว่าเพื่อโยกย้ายตำแหน่งนะคะ ทั้งในประเทศและต่างประเทศเลย ก็จะได้รับโอกาสที่ดีค่ะ ท่านที่เขียนขอย้าย แล้วก็คำสั่งย้ายนั้นถูกดองเปรี้ยวดองเค็มอยู่นาน ช่วงที่พระราหูเดินจรทับดวงชะตานะคะ เรียกว่าถือเป็นช่วงโอกาสทองของท่านเลยล่ะค่ะ เพราะตำราเก่าบางเล่มนะคะ ได้ประพันธ์ถึงพระราหูในด้านดีเอาไว้ว่า อสุรินมาดแม้นกุมลัก เมษพฤษภตามจักเลิศแล้ว ชาตินั้นย่อมทรงศักดิ์ยศยิ่งหมื่นนา เป็นทหารชาญแกล้วยุทธกล้ากลางนรงค์ นั่นก็หมายถึงเมื่อพระราหูจรมาถึงชาวราศีเมษแล้วก็ชาวราศีพฤษภนะคะ ถือว่าจังหวะนั้นเป็นจังหวะที่ดวงดีมากๆนั่นเองค่ะ สำหรับท่านที่ตกงาน ท่านที่รองานนะคะ หรือว่าท่านที่เกิดวิกฤตทางด้านการงานต่อเนื่องมาจากช่วงก่อน อาจารย์กบก็ขอแนะนำให้ท่านไปกราบไหว้ขอพร เพื่อให้เกิดความโชคดีทางด้านการงานกับพระแม่ธรณีค่ะ หรือหากท่านไม่สามารถจะหารูปเคารพของพระแม่ธรณีได้นะคะ ก็ให้ท่านนั้นจุดธูปยี่สิบเอ็ดดอก บอกกล่าวกลางแจ้งค่ะ ในช่วงเวลาเที่ยงวันเลยนะคะ แล้วก็เอ่ยชื่อนามสกุล เอ่ยเพศ แล้วก็อายุของท่าน แล้วใช้มือข้างขวาแตะที่แผ่นดินนะคะ แล้วก็อธิษฐานจิตกับพระแม่ธรณี ให้ท่านช่วยขจัดปัดเป่าปัญหาและอุปสรรคต่างๆค่ะ และขอให้พระแม่ธรณีนั้นช่วยเปิดทางให้ท่านมีโชคมีชัยในเรื่องงานนั่นเองค่ะ ในเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ดาวพระศุกร์ซึ่งถือเป็นดาวประจำตัว แล้วก็เป็นดาวความรักและเงินตราของชาวราศีพฤษภนะคะ ถือว่าเดินดีต่อเนื่องตลอดเกือบทั้งปีเลยล่ะค่ะ อีกทั้งดาวพฤหัสบดี ซึ่งหมายถึงเงินก้อนใหญ่นะคะ แล้วก็ชาวราศีพฤษภนั้นเรียกว่าเป็นเงินก้อนใหญ่ แล้วก็เป็นผลประโยชน์และรายได้ของชาวราศีพฤษภนั้น เรียกว่าเดินอยู่ในจุดที่ให้คุณกับดวงชะตานะคะ แล้วก็ส่งผลให้ชาวราศีพฤษภนั้นมีสภาพคล่องทางด้านการเงินที่ดีค่ะ จะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ มีโอกาสดีๆทางด้านการเงินค่ะ เช่นอาจจะเป็นเงินเฮงเงินฟลุก สำหรับบางท่านอาจจะได้เงินด้วยความเสน่หาบ่อยครั้งขึ้นค่ะ แต่เนื่องจากอิทธิพลของพระราหูที่เดินจรทับดวงชะตานะคะ จะส่งเสริมให้ชาวราศีพฤษภนั้นมีความกล้าได้กล้าเสียมากขึ้นค่ะ ดังนั้นท่านควรมีสติระมัดระวังรอบคอบในเรื่องของการใช้เงินหรือว่าในเรื่องของการลงทุน การใช้เงินต่อเงิน การเสี่ยงโชคหรือว่าการพนันเป็นพิเศษนะคะ หากท่านไม่มีความรู้ในเรื่องดังกล่าวก็อย่าผลีผลามนะคะ เพราะอาจจะได้ไม่คุ้มเสียค่ะ และท่านควรทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้ดีนะคะ ท่านจะมีเอ่อเรียกว่าชาวราศีพฤษภเนี่ย หากทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้ดี ท่านก็จะมีเงินใช้อย่างเหลือเฟือเลยล่ะค่ะ เรามาดูในเรื่องของรักๆใคร่ๆบ้างนะคะ สำหรับคนโสดค่ะ ท่านจะมีเสน่ห์แพรวๆเป็นพิเศษกว่าในรอบหลายๆปีที่ผ่านมาเลยนะคะ จะมีคนเข้ามาทำให้ท่านนั้นหลงไหลได้ปลื้มค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าหัวใจนั้นเต้นแรง ประหนึ่งยืนอยู่ข้างตู้ลำโพงที่มีเสียงเบสหนักๆกันเลยล่ะค่ะ ความรักของท่านในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ จะมาแบบรวดเร็วและรุนแรงค่ะ และสามารถนำพาไปสู่การลั่นระฆังวิวาห์ได้เลยนะคะ เรียกว่ามีโอกาสได้ลั่นระฆังวิวาห์กันเลยล่ะค่ะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ในปี สองห้าหกสี่ นี้ สำหรับสุภาพสตรีนะคะ ก็ให้ระมัดระวังไว้สักนิดนึงนะคะ ถ้าท่านยังไม่พร้อม เพราะท่านสุภาพสตรีนั้นอาจจะตั้งครรภ์โดยที่ไม่ได้ตั้งใจได้ค่ะ ในช่วงที่พระราหูเดินจรทับดวงชะตานี้นะคะ และสำหรับท่านสุภาพบุรุษค่ะ ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการหลงไหลได้ปลื้มใครมากจนเกินไป จนทำให้ท่านนั้นไปเปย์เขาจนกระเป๋าแฟบกันเลยล่ะค่ะ สำหรับคนมีคู่นะคะ ท่านจะรู้สึกเบื่อหน่ายค่ะ แล้วก็จะรู้สึกมีปัญหาลิ้นกับฟันกับคนรักคู่ครองของท่านนั้นบ่อยครั้งขึ้น ก็ขอให้ท่านมีความโอนอ่อนผ่อนปรน แล้วก็เข้าอกเข้าใจกันให้มากๆนะคะ เมื่อใดที่ท่านรู้สึกเบื่อหน่ายหรือว่าหมั่นไส้คนรักคู่ครองขึ้นมาเนี่ย ก็ขอให้นึกระลึกนึกถึงสัปดาห์แรกที่ท่านได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะคะ ให้นึกถึงอารมณ์ฟินๆในวันนั้น และสถานการณ์ต่างๆจะกลับดีขึ้นมาได้เองค่ะ อีกทั้งยังให้ระวังภัยจากมือที่สามอีกด้วยนะคะ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นจากตัวท่านเองค่ะ ที่รู้สึกใจเต้นแรงกับใครบางคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ซึ่งหากเป็นประเด็นนี้นะคะ ท่านอาจจะต้องเตือนสติตัวเองค่ะว่า อย่าเอาความสุขเล็กๆน้อยๆที่เปรียบเสมือนดั่งขนมชิ้นเล็กๆ เอามาแลกกับความมั่นคงในชีวิตของท่านและครอบครัวนะคะ หรือหากเกิดภัยจากการถูกถูกตีท้ายครัวนะคะ ซึ่งในประเด็นนี้ค่ะ หากใครถูกตีท้ายครัวนะคะ อาจารย์กบแนะนำว่าขอให้ท่านหมั่นเอาใจใส่คนรักคู่ครองเอาไว้บ้างนะคะ เรียกว่าอย่าไปปล่อยปละละเลยเขาจนเกินไป ก็หากเกิดเหตุดังกล่าวนี้ขึ้นนะคะ ท่านจะได้ตัดไฟตั้งแต่ต้นลมได้ทันเหตุการณ์ค่ะ ไม่ปล่อยให้เหตุการณ์ดังกล่าวนั้นลุกลามใหญ่โตขึ้นมา การถูกตีท้ายครัวนั้นก็หมายถึงมีคนอื่นแอบมา มีความสัมพันธ์หรือว่าผูกสัมพันธ์กับคนรักคู่ครองของท่านนั่นแหละค่ะแต่ถ้าท่านไม่ปล่อยปละละเลยเกินไปบางทีเซนส์อะไรของท่านที่ทำให้ท่านรู้ก่อนล่วงหน้าเนี่ยเมื่อท่านรู้ว่า มีใครมาตีท้ายครัวของท่านก็พูดคุยกันให้ดีนะคะเมื่อรู้กันเร็วเมื่อรู้ก่อนล่วงหน้าก็จะทำให้ตัดไฟได้แต่ตั้งแต่ต้นลมค่ะปัญหาเล็กๆก็จะได้ไม่ลุกลามใหญ่โตขึ้นไปนั่นเอง เรามาดูกันในเรื่องของสุขภาพพลานามัยบ้างค่ะ พระราหูนั้นยังคงเดินจรทับดวงชะตาของชาวราศีพฤษภนะคะ ซึ่งพระราหูนั้นถือเป็นดาวบาปพระเคราะห์ค่ะ เมื่อเดินจรมาถึงลัคนาหรือว่าชะตาราศีของท่านนะคะ ก็จะส่งผลในเรื่องของสุขภาพกายสุขภาพใจ ชาวราศีพฤษภก็จะมีความเครียดความกังวลค่ะ ในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินหรือว่าเรื่องครอบครัวโดยคนเรานั้นนะคะ มีใจเป็นนายมีกายเป็นบ่าวค่ะเมื่อท่านมีความเครียดมีความกังวลทางใจก็จะส่งผลให้สุขภาพร่างกายนั้นเสื่อมโทรมลงได้ค่ะ หลายท่านอาจถึงขั้นป่วยล้มหมอนนอนเสื่อนะคะ ดังนั้นท่านควรจะวางแผนในเรื่องของการสร้างสมดุลชีวิตให้ดีค่ะอย่าไปโฟกัสกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งมากจนเกินไปนะคะ ขอให้ท่านนั้นวางแผนในเรื่องของการดูแลสุขภาพด้วยเช่นอาจจะตรวจเช็คสุขภาพประจำปี วางแผนในการรับประทานอาหารที่ดีและมีประโยชน์นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็วางแผนในเรื่องของการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอค่ะ เมื่อท่านสร้างนิสัยที่ดีในการดูแลสุขภาพนะคะโชคชะตาดีๆที่มีสุขภาพที่ดีย่อมเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ เรามาดูกันในเรื่องของโชคลาภบ้างนะคะ ดาวพฤหัสบดีซึ่งหมายถึงดาวโชคลาภนะคะเป็นโชคเป็นลาภแล้วก็เป็นผลประโยชน์และรายได้เดินจรอยู่ในมุมที่ให้คุณกับดวงชะตาตลอดทั้งปีเลยล่ะค่ะ จึงส่งผลให้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ชาวราศีพฤษภนั้นมีโชคมีลาภตลอดทั้งปีเลยล่ะค่ะ ซึ่งในส่วนนี้นะคะ ท่านจะได้มากหรือได้น้อยนั้นก็ขึ้นอยู่กับวาสนาในพื้นดวงกำเนิดของแต่ละบุคคลนั่นเองค่ะ และการทำนายดวงของอาจารย์กบอาจจะไม่เป๊ะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เนื่องจากพื้นดวงกำเนิดของแต่ละบุคคลนั้นก็จะมีดาวตั้งรับที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองค่ะ เรามาดูกันในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงชะตากันบ้างค่ะ การทำบุญนั้นหลวงปู่ล่าท่านได้กล่าวเอาไว้ว่าบุญนั้นไม่มีตัวไม่มีตนแต่มีฤทธิ์ค่ะ นั่นหมายถึงบุญที่เราทำนะคะจะเป็นบุญญาฤทธิ์คอยอุ้มชูดวงชะตาของเราค่ะ ช่วงไหนที่ดวงของเราไม่ดีนะคะ บุญก็จะคอยอุ้มชูดวงชะตาของเราไม่ให้ตกอับจนเกินไปค่ะ และช่วงไหนที่ดวงของเราดีนะคะ บุญก็จะเป็นตัวอุ้มชูดวงชะตาของเราค่ะให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นเองนะคะ ส่วนการทำบุญนั้นไม่ว่าจะเป็นการทำบุญการให้ทานการรักษาศีลหรือว่าการเจริญภาวนา ล้วนเป็นสิ่งที่ดีทั้งสิ้นเลยล่ะค่ะ โดยอาจารย์กบขอแนะนำเพิ่มเติมซึ่งถือว่าเป็นทริคในการทำบุญเสริมดวงให้กับชาวราศีพฤษภดังนี้นะคะ ชาวราศีพฤษภนั้นถือว่า ท่านเกิดในราศีกลางธาตุดินค่ะ ก็เหมาะเป็นอย่างยิ่งนะคะ ในการทำบุญเพื่อเสริมพลังธาตุให้กับตัวเอง ด้วยการทำบุญอันเกี่ยวข้องกับเรื่องของอิฐ หิน ดิน ทราย ปูน หรือว่ากระเบื้องปูพื้นก็ได้ค่ะ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา แล้วก็อธิษฐานขอให้ชีวิตนั้นมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุข มีหลักฐานที่มั่นคง สร้างหลักสร้างเนื้อสร้างตัวได้อย่างถาวรสืบไปเลยนะคะ อาจารย์กบก็ขออวยพรให้ตลอดทั้งปีใหม่ แล้วก็ตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ขอให้ชาวราศีพฤษภนั้นโชคดีมีความสุขนะคะ ขอให้ท่านมีโชคมีลาภทางการเงินกันอย่างง่ายๆ ทำงานอะไรก็ขอให้เหนื่อยน้อยๆได้เงินมากๆ ซื้อหวยก็ขอให้ถูกหวย ซื้อลอตเตอรี่ก็ขอให้ถูกลอตเตอรี่ รวยกันแน่นๆทุกคนทุกท่านเลยนะคะ และถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์กบในการผลิตคลิปดีๆ เพื่อนำมาแบ่งปันกันอีกนะคะ และถ้าต้องการตรวจเช็คดวงชะตากับอาจารย์กบแบบละเอียด สามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม สี่ ห้า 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 ค่ะ จะมีแอดมินดูแลคิวแล้วก็แจ้งค่าใช้จ่ายให้นะคะ สำหรับคลิปนี้ที่ฟังกันมาจนจบคลิปเลย อาจารย์กบก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยละค่ะ โชคดีปีใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ